เล่าให้ฟังหน่อย มันแตกต่างจากสองปีที่แล้วยังไง หืม ให้ถามเนี่ย มันเป็นยังไงก็บอกให้ฟังกันดูผมอยากผมอยากรู้เหมือนกันเรื่องที่คุยกันในกลุ่มนี่คืออะไรเอางี้ ใครสิบอกพวกเจ้าอย่างหนึ่งเด้อ ผมก็ไม่รู้หรอกนะ เขาจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะ ทุกรายจ่าย ฟังผมนะ ทุกรายจ่ายของอีสานนครศิลป์ ฉันเป็นคนจ่ายเงินคนเดียว ทุกรายจ่ายของอีสานนครศิลป์ซื้อปลาแดกซื้อผงชูรส ฉันเป็นคนจ่ายคนเดียว แอร์บ้านที่เคยมี เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนทำไมถึงพูดเรื่องนี้ ทำไมถึงพูดเรื่องนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน ก่อนจะเปิดวง ผมก็ถาม ว่า เอารถบัสที่มันติดแอร์ที่มันแบบดีๆเลยได้ไหม ทำไมไม่ใช่ถามนะฉันบังคับด้วยซ้ำ ว่าเอารถบัสที่มันอ่ะเป็นรถบัสแอร์ดีๆเลยเอาเบาะไม่ใช่เบาะผ้าไม่ใช่เบาะไอเนี้ยมันถึงไม่มีกลิ่นมันไม่มีเอาเป็นเบาะหนัง กับบ่เอา สองปีที่แล้ว ก็ไม่มีใครบ่นว่าร้อนว่าอะไร คือมันเป็นรถบัสแอร์อยู่แต่มันต้องเดินทางก็ถึงจะ นอนในรถทั้งสี่อันนี้เข้าใจ ระหว่างแล้วสองปีอ่ะแล้วสองปีที่ผ่านมาอยู่กันยังไง สิ่งที่ผมถามคือผมไม่รู้ แต่ทุกรายจ่ายอ่ะฉันเป็นเอาเงินฉันเนี่ยออกตลอด แอร์บ้านที่ติดเครื่องปั่น ซื้อแอร์บ้านอีกว่าพ่อซื้อเครื่องปั่นไฟให้อีก และฉันก็ไม่รู้ว่าคนอื่นมีปัญหาแบบนี้หรือเปล่าเมื่อสองปีที่แล้วฉันก็ไม่รู้แล้วปีนี้มันก็มีปัญหาปัญหามันเกิดจากอะไร อันนี้อยากรู้จริงๆอันนี้อยากรู้จริงๆ อยากรู้มาก อีสานนครศรีนี่เอาดีพี่น้องมีคนซื้อบ่ ถ้ามีคนอยากเทควงหมอลำฉันมามาซื้อเลยฉันรำคาญแล้วไม่อยากทำเบื่อรำคาญ เยอะทะเลาะกัน โน่นเนี่ยฉันจะบอกให้เลยนะเจ้าของวงอ่ะ เจ้าของวงอ่ะ ยังบ่เคยได้หยังจากวงหมอลำเลยฉันก็เลยอยากรู้ว่ามีปัญหาอีหยังกัน แล้วสองปีที่ผ่านมามันมันทำไมไม่มีปัญหา อันนี้ก็สิบยกหนึ่ง ปีหน้าก็สมมติว่ามีงานยก ก็เลยอยากรู้ว่าไม่มีปัญหาอีหยังกันกระดอกกระเดียแท้ รู้ไหมตั้งแต่ออกวงไปเนี่ยฉันเติมเงินเข้ากับบริษัท ฉันโอนเงินเนี่ยเงินส่วนโตฉันโอนนี่ มีงานงานกันหลาย มีงาน งานเยอะ ได้เงินได้ทอง สุผู้สุคน แต่เคยรู้บ้างไหม พวกเธอฉันไม่เคยบ่นให้พวกเธอฟังเลยนะ ฉันไม่เคยบ่นให้พวกเธอฟังเลยไม่เคยบ่นให้ทีมงานให้ศิลปินฟังเลย แล้วเรื่องบางเรื่องอ่ะถามเรื่องแค่เนี้ยสองปีที่แล้วอยู่ได้ทำไมบางทีคุณก็ต้องบริหารจัดการกับ คุณก็ต้องบริหารจัดการกับตัวคุณเองบ้าง ธุรกิจใหญ่ๆใช่ครับธุรกิจใหญ่ๆไม่มีปัญหาดอกไม่ใช่ธุรกิจน้อยๆนี่แหละ แล้วก็เป็นธุรกิจที่ไม่ได้สร้างเงินให้เฮานำ เถียงกันว่ากันมันเป็นอะไรมากไหมทำไมพวกคุณไม่ดูแลจัดการตัวตัวเองบ้างเลยบ้างเป็น คืออย่างนี้ กูเรียกร้องกูจะเรียกร้องเรียกร้องเรียกร้อง เออกูจะเรียกร้องกูจะเอาอย่างเดียว อ่ะกูจะเอากูจะเอากูจะเอา ไม่ คุณลงอ่ะลงไปดูเองก็สองปีที่แล้วผมก็ยังอยู่ด้วยเลยผมก็ไม่เห็นว่ามีใครมีปัญหา ถ้ามีปัญหาน่ะคือว่ามาถามคอย คือ พากันได้เงินได้ทอง มีงานเยอะ มีงานเยอะ พากันได้ สัวสิได้ไป หนาจนเก่า ไปมาแล้วคือ พากันมีงานเยอะได้เงินได้ทองเรื่องบางเรื่องอ่ะคุณต้องจัดการตัวเองบ้างเมื่อว่าเอะอะไรกูจะเรียกร้อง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  เคยถามไหมไหมเคยเห็นไหมไหม อันนี้ถามจริงๆ เธอเคยเห็นรายจ่ายรายจ่ายวงอีสานนครศิลป์เธอเคยโน่นเคยนั่นเคยนี่เธอเคยอันนี้บ้างไหม ขนาดไม่เหลือฉันยังกล้าให้เลยสิบยกหนึ่งฉันก่อนหน้าเนี้ย ก่อนหน้านี้ฉันก็ถามแล้วว่าเอารถบัสแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไหมก็ไม่พากันเอา มือนี้กูฮ้อนกูนอนไม่ได้กูสิโพสว่ากูสิว่าก็คัก อ่ะมือนี้กูฮ้อนกูนอนไม่ได้กูสิว่าก็คัก มือใดกูสบายกูสิบ่ปาก มันเป็นอย่างนี้เหรอ วันไหนที่กูโอเคกูจะไม่พูด สามร้อยหกสิบห้าวันออกงานสองร้อยงานกูฮ้อนอยู่สิบมือกูสิด่ากูสิโพสว่าอยู่สิบมือสิติคือจังไหน โพสเพื่ออะไรอ่ะ อยากรู้ว่าโพสโพสทำไม หนาวหลายไก่ยากฮ้อนหลายไก่ยาก มันเป็นอารมณ์แบบไหนเหรอฉันถามจริงๆไอ้ที่ไปโพสไปอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอารมณ์แบบไหน เงินก็ได้ งานก็หลาย บางอย่างมันต้องดูแลตัวเองมันต้องช่วยเหลือตัวเองบ้าง สองร้อยงานฮ้อนอยู่สิบมือนี่กูสิโพสกูสิด่ากูสิจม คืออะไรเหรอ โย่